ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน Eminent Air
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเช้าวันจันทร์นะครับวันนี้ สิบแปด พฤษภาคมครับก่อนที่จะไปดูตลาดหุ้นไทยกันนะครับไปดูการลงทุนเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์นะครับตลาดต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกาครับก็ปรากฏว่าตลาดในการซื้อขายนะครับช่วงวันศุกร์นั้นเนี่ยก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับทั้งแดนลบสลับบวกกันนะครับปิดตลาดดาวโจนส์ก็ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าหก จุดนะครับปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดสามสอง จุดหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ NASDAQ ปรับลดลงไป สองจุดห้าศูนย์ จุดหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับปรับเพิ่มขึ้นไป หนึ่งจุดหกสาม จุดครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนื่องจากว่าเมื่อวันพฤหัสเพิ่งจะทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวันศุกร์เมื่อบวกเพิ่มขึ้นไปแม้จะเพียงเล็กน้อยแต่ก็ต้องถือว่าเป็นสถิติใหม่อีกครั้งหนึ่งของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับปัจจัยสำคัญนั้นก็มาจากดอลลาร์ที่อ่อนค่านะครับก็ยังเป็นตัวที่ช่วยหนุนแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นการผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนเมษายนที่ลดลงเป็นเดือนที่ห้านะครับแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคหรือว่า consumer sentiment นะครับซึ่งสำรวจโดยสำนักข่าวรอยเตอร์ร่วมกับมหาวิทยาลัยมิชิแกนนี่ก็ปรับลดลงต่ำสุดในรอบเจ็ดเดือนนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่กดดันทำให้ดัชนีไม่สามารถจะขยับไปไหนได้ไกลนะครับ ในขณะที่ยุโรปมาดูกันนะครับเมื่อวันศุกร์ปรากฏว่าดอลลาร์ที่อ่อนค่าซึ่งก็หนุนทำให้เงินสกุลยูโรนั้นแข็งค่าเป็นปัจจัยที่ถือว่าถ่วงตลาดอย่างหนักเลยนะฮะโดยเฉพาะ ดัคเยอรมันครับเมื่อวันศุกร์นั้นปรับลดลงไปถึง หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ ก็ปรับลดลงด้วยนะครับ สามสิบห้าจุดสี่เก้า จุดครับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนนะครับซึ่งเงินเงินสกุลปอนด์ก็ถือว่าแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะครับปรับลดลง สิบสองจุดห้าห้า จุดครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะยิ่งเมื่อตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาไม่ดีด้วยนะฮะก็ยิ่งมีแนวโน้มว่าเงินดอลลาร์อาจจะยังยิ่งอ่อนค่าเพิ่มขึ้นนะตัวนี้ก็เป็นปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นยุโรปครับส่วนเอเชียเช้าวันนี้ครับมาดูกันนะครับ ก็ดูจะผสมผสานนะครับเพราะว่าเมื่อช่วง เก้านาฬิกานั้นก็ปรากฏว่านิเคอีนะครับบวกอยู่ เก้าสิบหกจุดสองหนึ่ง จุดครับหรือว่า ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่จะต้องจับตาดูนะครับทั้งเรื่องการแถลง จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งของญี่ปุ่นแล้วก็การประชุมของทางธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะครับจะมีมาตรการเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรหรือไม่นั่นก็เป็นเรื่องที่ตลาดเองในขณะนี้ถือว่ามองในเชิงบวกนะครับตลาดก็เลยขานรับในปัจจัยบวกอย่างที่เรียนไปแต่ตลาดอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นจีน ฮ่องกงหรือว่าสิงคโปร์รวมทั้งอินโดนีเซียนะครับเช้าวันนี้ช่วง เก้านาฬิกาเรายังเห็นจมอยู่ในแดนลบอยู่นะครับโดยเซี่ยงไฮ้ครับลบอยู่ ยี่สิบหกจุดสี่แปดจุด ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งลบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า จุดครับ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ สเตรทไทม์ปรับลดลงอยู่ สองจุดสองเจ็ด จุดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียก็ย่อลงเล็กน้อยนะครับปรับลดลงอยู่ สี่จุดหกห้า จุด ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าฟิลิปปินส์บวกนะครับ สิบเจ็ดจุดสองหก จุด ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหุ้นไทยครับเมื่อวันศุกร์ปรากฏว่าในตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมานะครับมีแรงซื้อจนกระทั่งทำให้ดัชนีขึ้นไปปิด นะฮะเป็นจุดสูงสุดของวันเลยนะครับ สิบสี่จุดเจ็ดเก้า จุดนะครับดัชนีก็ปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองจุดหนึ่งเก้า จุดนะครับ กลับขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ครั้งหนึ่งนะครับมูลค่าการซื้อขายก็ สามหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทนะครับโดยเมื่อวันศุกร์นั้น ก็ปรากฏว่า รายย่อยขายสุทธินะครับแต่ว่าในภาพรวมตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมมารายย่อยซื้อสุทธิอยู่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ นะเช่นเดียวกับสถาบันนะครับ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บัญชีหลักทรัพย์กับต่างชาติขายสุทธินับตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานะครับส่วนทิศทางวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลแล้วก็ท่านผู้ชมครับผม
อ่าวันนี้สภาพัฒน์ก็จะแถลง จี ดี พี นะครับทิศทางหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรครับ
ทาง ไทยพาณิชย์มองจู่ไว้ว่า จี ดี พี อาจจะไม่ดีนักนะแต่กระทบนั้นคงจำกัดเพราะว่ามี trigger fund คอยรอเก็บอยู่ในขณะที่ผลการงานบริษัทจดทะเบียนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยออกมาร่วม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็มีอุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมที่มีลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นระยะสั้นเนี่ย เข้าใจว่าทางไทยพาณิชย์เชื่อว่ายังมีเม็ด เงินจาก trigger fund รอเก็บอยู่ทั้งใน ในในกรอบของตัวหุ้นในดัชนีต่างๆนะครับจุดรับที่สำคัญของดัชนีเนี่ยหาจุดรับอยู่ที่สองจุดครับหนึ่งห้า หนึ่งพันห้าร้อยกับหนึ่งสี่แปดห้าในขณะที่แนวต้านเนี่ยให้ทะลุผ่านหนึ่งห้าหนึ่งหกให้ได้นะครับแล้วก็จะมีแนวต้านอีกอันหนึ่งคือประมาณหนึ่งห้าสามศูนย์วันนี้ทางไทยพาณิชย์ ให้กลยุทธ์ไว้ก็คืออ่อนตัวถอยรับครับ วันนี้นำหุ้นตัวหนึ่งมาเรียนนำเสนอเป็นผลการงานออกมาค่อนข้างดีนะครับอยู่ในกลุ่มโรงพยาบาลอุตสาหกรรมในโรงพยาบาลดีมากนะครับเพราะว่ายอดขายในแต่ละตัวหุ้นเนี่ยออกมาค่อนข้างดีวันนี้นำหุ้นของ บี ดี เอ็ม เอส มาเรียนนำเสนอครับกำไรไตรมาสหนึ่งทับห้าแปดสูงเป็นประวัติการครับแล้วก็สูงกว่าที่คาดด้วยแนวราคาเป้าหมายไว้ยี่สิบสี่บาทต่อหุ้นครับผม
ครับ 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 ฮะขอบพระคุณครับ
ซื้อ บี ดี เอ็ม เอส ครับผม
ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอาละครับก่อนพักกันนะครับ พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับร่วมกับชมรมจักรยานจังหวัดระยองและชมรมจักรยานบ้านเพนะครับจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมพร้อมดื่มด่ำไปกับผลไม้ตลอดทางจากมาบตาพุธ ถึงหาดสวนสนในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย เอ็ม ที บี ดอท คอม ครับไปพักกันก่อนสักครู่ครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน ยี่สิบ ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท.
ราคาน้ำมันนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อวันศุกร์นะครับปรับลงไป สิบเก้า เซนต์แต่ว่าเบรนท์บวกขึ้น สิบเอ็ด เซนต์นะครับแต่แล้วก็ตามครับตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาน้ำมันทั้งฝั่งเบรนท์แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ นั้นถือว่าปรับเพิ่มขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ เก้า ติดต่อกันนะครับส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับเงินบาทเปิดที่ สามสิบห้าจุดห้าหนึ่ง ถึง สามสิบห้าจุดห้าสาม นะครับก็ถือว่าแข็งค่าเล็กน้อยนะครับในขณะที่เยนเปิดมาวันนี้อ่อนค่านะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดสอง ส่วนยูโรแข็งค่าครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่สองเจ็ด นะครับก็ดูจะต่างๆกันไปด้วยนะเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับส่วน ทองคำเมื่อวันศุกร์ขยับขึ้นเพียง สิบ เซนต์นะครับดอลลาร์ที่อ่อนค่าก็ยังเป็นปัจจัยที่หนุนอยู่นะครับ ส่วนบ้านเราครับสมาคมค้าทองคำเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาขยับทองคำขึ้นไป หนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำส่วนเช้าวันนี้นะครับประกาศราคาครั้งแรกมาแล้วครับราคายังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอ้างอิง Gold Spot หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม เหรียญห้าสิบ เซนต์แล้วก็เงินบาทโค้ดค่อนข้างแข็งค่านะครับ สามสิบสามจุดสี่แปด เอาละครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ